อาหารเสริมช่วงเย็นค่ะพี่น้อง ตอนกลางวันกับปล่อยเนาะค่ะปล่อยไปแล้วตอนเช้า ตอนกลางวันมื้อเว้นกับปล่อยทงแน่ปล่อยเขาแปลงเจ้าของแน่เนาะค่ะ ปล่อยลงทง ลง สวนลงแปลงเจ้าของแล้วก็ยามแลงกะ มีอาหารข้นที่พ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นแหละ ผสมน้ำหลายๆนะคะ แล้วก็สิมีนี่ ตัวละหอบซ้ำนี่ค่ะ ทางบ้านถามเขามานะคะพ่อแม่พี่น้องทางบ้านถามเขามาจังได้มันอิ่ม ของข่อยโตละเป็น กระถูกกับว่าอิ่มแบบนะค่ะคือเขาไม่ได้เลี้ยงแค่หญ้าเนาะค่ะกับปล่อยแล้วก็ มีเสริมช่วงเย็น แล้วก็มี หญ้านี่แหละค่ะมือละซ้ำนี่ บ่ได้หาหญ้าเนาะค่ะพี่น้อง นี่ซ้ำนี่อีหลีค่ะนี่
ยาขา
ตัวละหอบว่างหันก็มี3หอบเนาะค่ะ
ยาขามึงหลุดใจ
กับแม่นี่หอบนึงนี่ค่ะ
อ่ะ
อันนี้ลูกผู้น้อยห่วงตาออกไป แม่หน้าดำของเฮาแล้วก็คู่นี่หอบนึงแค่นั้นแหละค่ะพี่น้อง ในซ้ำนี่ค่ะ
ไปดูทางใจในเกลือ
นี่ แล้วก็แม่นี่กับลูกนี่หอบนึงคู่นี่ก็สิหอบใหญ่แน่เนาะค่ะลูกมันก็โตใหญ่แล้วแล้วก็โตผู้น้อยฟังนี่หอบนึง นี่ค่ะนี่อาหารคนของเฮา ถ้ายาเบิดเดี๋ยวกลับมาเล็มต่อเนาะค่ะ มีห้ำมีน้ำแล้วก็มีข้าวต้มแค่นั้นค่ะพี่น้องเคล็ดลับอ้วนไว้
ชิที่กาบุ โน
หรือผู้ใดมีพริกมีผงก็ใส่ลงไปน้ำหัวหน่อยมันก็สิอ้วนดีเนี่ยค่ะ หัวอ้วนดี อันนี้หญ้าปลูกพี่น้องมีแปลงหญ้าปลูกอยู่ทงข้างๆกันนี่ค่ะบ่หลายดอก บ่หลาย
แซมแพงมาก
นี่ค่ะกินดี หญ้าปลูกกะสิแซ่บหลาย นี่ค่ะ หัวหน่อย กินนมเองได้แล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็ประมาณ5 มื้อ 6 มื้อแล้ว ผลงาน KF31 กินนมเองได้แล้วค่ะ สำหรับเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังเลี้ยงงัวเนาะค่ะกำลังตัดสินใจว่าสิเลือกงัวประเภทใดเข้ามาเลี้ยงเนาะค่ะ วัวโครงหรือว่างัวไทยพื้นบ้านก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ราคาค่อนข้างที่จะต่ำกว่างัวแบบอื่นๆและก็ความเสี่ยงในการเลี้ยงก็สิน้อยเนาะค่ะเพราะว่างัวพวกนี้งัวพื้นบ้านเฮาเนี่ยค่ะมันทนทานโรคแล้วก็ ผสมง่ายได้ลูกปีละโตจังซี้ค่ะเลือกตัวที่เขาส่งลูกดีๆเอาหมูส่งลูกดีเติบ แล้วก็มาผสม มาผสมลูกออกมามันก็สิงามเนาะค่ะพี่น้อง มันก็สิซอยลดต้นทุนเฮา แล้วก็ เลือกงัวโตที่มันเชื่องเติบแน่สำหรับมือใหม่ เวลาคลอดลูก เวลาฉีดยาบำรุงจั่งซี้ค่ะ มันก็ง่าย มันง่ายกว่ากันเยอะเลยพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ กินดี สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า